ฟ้าน่ะ
เอาติ
อ่าอ่าอ่า
ไห้ได้อเนาะ
อ่า
ไห้ว่าสั่น
ลากดดันแห้งคันแม่นลาเฮ็ดบ่ได้
ที่ที่ที่ร้อง มีมีเพลงหนึ่งร้องไป
มันศูนย์ให้เจ้าของแหม
อืม
เอาติผมนึกว่ามัน
เชื่อน้องอยู่
อัน เคยลองมาแล้วก็เลยเอามาลองอยู่
บ่บ่บ่ดาวจรัส
สอง
เนอะ
ฟ้าเนี่ยเป็นสอง
มื้อ เวลาสองมื้อเองเอาคือเอาสองมื้อนั่นโดยที่บ่เคยฟังบ่เคย
เว้าเว้า
ปาด
หยังเลย
อันนี้คือดาวจะรับฝ่าไห้แล้วก็มันมีอีกวันหนึ่งที่อยู่บึงกาฬน่ะที่ฟอร์ดมาในน้ำโมน่ะแหม
เครียด
เครียดเครียดว่าเจ้าของฟอร์ดมาได้ไห้ว่าสั่น
เมหย่อยๆลงเวทีย่างนี้
อ๋อพักกัน พักกันพักกันออยเอาว่าสั่น นั่งว่านั่งฟอร์ดมานั่งเครียดนั่ง
เขียนให้เจ้าของเขียนให้เจ้าของ
ที่นี่ เครียดให้เจ้าของว่าฟอร์ดมาในน้ำโมอะนะ
ครับ
ไห้ว่าสั่นอยู่บึงกาฬจืดอะอยู่
จังเด็กน้อยอยู่แม่เฮาเครียดว่าซั่นเบหย่อยๆ
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ด
ย่างลงเวที
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
แมน
แม่นบ่แม่นว่าอันนั้นอายคนเดะล่ะเครียดว่าล่ะเอ้าหยังล่ะคือเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
เหลือใจเนาะ
เหลือใจ
มีแบบนี้ความ
จนหอดซุมือนี่ก็ยังฟอร์ดมาได้อยู่
อืมมันก็บ่แปลกเด้เพราะน้องบ่
พลังแด